เราจะขับรถเที่ยวเส้นทาง Romatic Road ของประเทศเยอรมนีกันนะครับ เป็นเส้นทางที่ได้รับการยกย่องว่าสวยอันดับต้นๆของโลก ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับจะเริ่มจากเมืองเวิร์สบวกทางตอนเหนือ มาจนถึงตอนใต้ที่เมืองฟุตเซนของประเทศเยอรมนี ระยะทางทั้งสิ้นประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร แต่เราจะขับรถเริ่มต้นจากเมือง Munich แล้วก็ไปเริ่มต้นเส้นทาง Romatic Road ที่เมืองฟุตเซนกันนะครับ เที่ยวเมืองฟุตเซนแล้วก็ไปพักผ่อนที่เมืองชวานเกา เราจะไปเที่ยวปราสาทนอยชวานสไตน์และปราสาทโฮเฮนชวานเกา เรามาพักที่โรงแรมอเมรอนนอยชวานสไตน์เมืองชวานเกา โรงแรมสวย ทำเลดี เห็นวิวปราสาทชัดตรงหน้าจากห้องพักเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปพักริมทะเลสาบที่เมืองฟุตเซนในวันถัดไป โรงแรมดี วิวสวยเช่นกันนะครับ ห้องพักสวยงามริมทะเลสาบ เพื่อที่จะเริ่มต้นขับรถเส้นทาง Romatic Road เราขับรถขึ้นเหนือผ่านเมืองต่างๆที่อยากจะแวะนะครับ วิวสองข้างทางมันดีต่อใจจริงๆ โดยจะไปสิ้นสุดที่เมืองโรเทนบวก เที่ยวและพักผ่อนที่นั่น ไม่ได้ขับรถไปจนสุดเส้นทาง Romatic Road ที่เมืองเวิร์สบวกนะครับ เนื่องจากมีเวลาน้อย เลยเลือกเมืองที่อยากจะไปท่องเที่ยวก่อน ไว้มีเวลาจะมาขับรถเส้นทางท่องเที่ยวนี้อีกครั้ง ร่วมเดินทางไปกับพวกเราได้เลยครับ